อย่าดุ่มข่อยเอามานำเด้อข่อย
เอามาอยู่มันบ่มี ผู้ใดทันได้นั่น
เบิ่งรถเด้อ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องวันนี้ขึ้นภูเขานะคะเดินทางมาไกลค่ะก็คือว่านี่โชคดีทั้งคนอยู่ค่ะได้ใส่ใส่บาตรนะคะมื้อนี้ค่ะ พระอาจารย์ใหญ่เป็นลงมาค่ะมื้อนี้พี่น้องชาวบ้านเป็นมาที่พระอาจารย์ใหญ่ทางวัดพระตากที่มือมาวันนี้ค่ะวันนี้ได้ใส่บาตรค่ะวันนี้ตั้งบุญอยู่ค่ะ หามื้อนี้น้องค่ะกันสิพาพี่น้องเลยค่ะมาเก็บเห็ดนะคะอำเภอสังคมค่ะอำเภอไหนน้าเนาะ
ไปค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปนะคะไอ้อหย่างกระไปเก็บเห็ดน้ำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปค่ะ เอากระต้าด้วยนะ
เย้พี่น้องโอ้หมาน้แล้วครับ
โอ ยโชคดีค่ะบานแล้วพี่น้อง
งุ่นดอกนึงนะ
เห็ดละโงกบานแล้ว ดู เป็นบานแล้วในรุ่นเนี่ย
โอ้งามอยู่
อืม
แข็งดีอยู่เนาะ
อืม
พุ่นดอกนึงนะ
เด้อีกดอกนึงโอ้ยเอาไหนเห็นบ้าง
โอ้แม่นหมูนึงนี่เด้เด้เด้
<laughs> ได้ภาพเอาจังสี่ได้นี่
นี่นี่
หาใครเป็นดิ
หาใครดู เอาหมานแล้วครับพี่น้องขวัญตาแล้วครับ
นี่ค่ะ ดอกละโงกเพิ่นโอ้ยเห็ดละโงกเพิ่นละได้จะดอกจุ่มๆเขาไม่ได้ดอกบานแฮะ
เอาไปพี่น้องเคลียร์กันครับ
เอาแหกมาค่ะ
โอ้งามอยู่
พี่น้องมึงดูค่ะแล้วทำไม กิ่งไข่โกลกตรกลงไป โอ้เป็นสีได้เหม็นหน่อยเนาะ
อืม
นี่ค่ะบางดอกง่ายแต่
อืม
เนี่ย
สองดอกต้น
อืบดอกบาน ค่ะ
อืม อืม
โอ้พี่น้อง บานแล้วค่ะคุณนะ
นี่
โอ้บานหมดแล้วตัวเห็ด <laughs> เห็ดบานหมดแล้วพี่น้องเห็ดละโงกข้านี่ดิเป็นงาน
นี่ไป
ก็ได้ดอกตูมอยู่ ตูมได้สามดอกนี่เห็ดละโงกเหลืองนี่ นี่เห็ดคานะค่ะ นี่เห็ดดิน นี่
ได้พี่น้อง นี่พี่น้อง
อืม ละโงกขาวไง
เขาบ่กินบ่วะ แข็งอยู่ดิจะดอกแข็ง เขาก็บานมือซอยอยู่นะ
เห็นอยู่ สองดอกเลยค่ะ นี่ดอกไง โอ้ นี่หมามันบ่รู้ว่าออกหรือบ่ออกหลายเนาะค่ะเพิ่นว่าออกสุดๆก็อยากมาบัดนี้มาเลยค่ะ
ไปพี่น้องเราไปเรื่อยๆครับ
อืม นี่ข้าออกอยู่ สองดอกค่ะ อือ อืม พี่น้องงามนี่
นี่
กำลังออกค่ะ โอ้ ออก เป็นกลุ่มนี่ไข่น้อยเห็ดข้ากันเลยค่ะอืม
อืม นี่พอได้แล้วครับไป
เห็ดดินค่ะ ซุ่มเน่อยู่นี่เนี่ยเนาะ
เน่ากิน ไปครับ
นี่พี่น้องเห็ดเพิงค่ะ โอ้ยเท่าแล้ว
เห็ดทองพี่น้อง
อืม สองดอก
สองดอก
ค่ะ
อืม
มา อืม อืม เห็ดหนักนะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ตัวใหญ่ดีเนาะ
อืมโอ้เขาละเห็ดนะ
อืม
โอ้เห็ดจนเกมแล้วพี่น้อง พูดนะ อืมพูดนะ
ครับ นี
อืม่ อืม ค่ะโอ้
งามเนาะ
เห็ดค่ะเห็ด
นี่พี่น้อง นี่เท่านี้
ตรงตรงตรง
นี่
ค่ะ
นี่ครับดอกนึงเคี้ยงโป่งครับ
อืม เกี่ยละฝุ่งดงอืมเห็ดนะ
นี่
เพิ่นอยากเกละเลยค่ะแต่ยังโชคดีที่ว่าเพิ่นเป็นเห็ดอันนี้นี่ค่ะพุ่นน่ะ
ครับ
ยังงาม
อืม
พี่น้องเห็นไหมเนี่ยดีอยู่ค่ะเอามีดกันค่ะ อืมลืมตัดตีนน้ำกัน
แข็งจริงเนาะ
เห็ดอันนี้เป็นยังแข็งดีอยู่ค่ะ นะ
นี่ครับพี่น้องอีกอืมดีดี
นี่ค่ะตัดอันนี้กันเถอะ ตัดตีนออกก่อน
โอ้ยหลายดีเนาะ
มันดอกใหญ่เลย มันแห้งนะค่ะเขาเสริมบ้านน่ะ ที่จริงเห็ดอยากออกอยู่หน่อยใช่ป่ะป่ะ อืม อืม อืมหมดละ
นี่
เห็ดนี่
สองดอกข้างหลังอีกดอกนึง
อืม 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 โอเคแข็งดีอยู่ค่ะ
ดอกนึง
นี่ตัวนี้นี่อืม เออ
สองดอกจริงนี่
อืม อืม เดี๋ยวเธอเห็นปะห้อยขาปะหนังนะเห็นปะ
เพิ่งก็มากินดอกเห็ดนี่แหละ
เออ น่าจะมาเก็บเห็ดอันนี้ละค่ะ
นี่ดอกนึงเถอะ เห็นไหมไม่ใช่ครับ
อืม เนาะ
อืม ครับ
ไปเราเก็บกันนะคะอืม
โอเค
อันนี้พ่อแม่
เป็นแมงเพิง
ยังแข็งแรงดีหรอกค่ะ อืมเนาะ เห็ดออกหลายมือแล้วเนี่ยเนาะเธอเนาะ โอ้ อยู่อันนี้เห็ดผึ่งนี่ ต้องซองมือต่ำๆเนาะเธอเนาะ อืม เอ้ยแม่งยัง นี่ค่ะ
ครับ
เด็กเห็ดทั้งอ่ะ
เอ๊ะในรายอะไรเนี่ย
นั่นเลยค่ะคอยหัวไปกัน
เราเคลียร์ไปครับ โอ้โหนี่
อืม นี่ละงูขาวด้วยนี่เนาะ นี่เนาะ บานละ อืม ค่ะหนึ่ง ดอกตูมเดี๋ยวก็มี เอาสีเหลืองกับมีข้างกัน นี่สอง
นั่นแหละดอกเรื่องเหลืองดอกจุ่มจุ่ม
บ่า
อืม
ออกไหมแล้วบ่า อืม อืมหมดบ่
มด
อีหลี
มดแดง
ถูกใจไหม อืมดอกนี้
ไป
เก็บเติมกันค่ะต้องเคลียร์มึงเคลียร์ไม่ดอกตูม
โอ้มดกัดครับ
อืมก็ต้องย่างต่ำหังหมดได้หมองนึง อื
อืม
มค่ะ
ครับ เราไปแล้วครับเคลียร์ไปครับตาเป็นหกเลยนะครับ
จ้า
นี่พี่น้อง
ใครบ่มีบ่เถอะ
เดี๋ยวเขาเคลียร์นะเถอะ
ดอกบานหมดพี่น้อง นี่ละงูขาวค่ะ คือน่ะ ตุ้มนี่ละห้าดอก เนาะ อืม เป็นบานแล้วนะ
เมื่อวานนี่พอดีเนาะ
มันนี่ก็สิจุ่มอยู่นะ เออ ใครคือบ่มี โอ้ โห ดูค่ะ คุณน่ะเดี๋ยวสิ
ดอกนี้เตรียมตาแล้ว ไปครับเดี๋ยวเคลียร์มันกันครับ
เยี่ยมดู อืม
อืม
ดูนะคุณน่ะ เผาหมดพี่น้อง โอ้
นี่เอาเลยเนี่ยเธอแข็งดีวะ
มันก็เหี่ยวเนาะ
เป็นถึงแดดเลย
ถึงแดดมันก็เหี่ยวคุณน่ะ เผาหมด
เนี่ยครับปลาพี่น้อง ปลากับเป็นแต่เฮ็ดออกครับแต่เพิ่นฝนบ่ดีปานไหนนะเธอเนาะ ถ้าฝนดีนี่โอ้เตรียมปลาครับพี่น้องแต่พี่น้องมันก็ได้ออกไปหลายครับ มาเราเก็บไปเรื่อยๆครับ
ก็บ่มีเนาะ ลาหมูเพาะเป็นไข่
นี
ปุปุ
่ ใหญ่เคียมนะครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
นี่เป็นปลาสีหก
เป็นนั่นอยู่ อยู่สว่าง
นี่ เห็นไหม
โอ้ย เผาเลยเนาะ
อืมนี่ดอกนี้
นี่ดิ ถ้าน้องสิ เอาสิเห็นไข่ขึ้นมาเถอะว่า
โอ้ใบตองมันหนา
<laughs>
ไปพี่น้องดอกงามอยู่พี่น้องดอกนี้
ดอกงามเนาะ คือสิได้ดอกนมเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
นะ
มาตั้งไก่ค่ะ อือแต่ว่ากับหมานอยู่ได้ค่ะเต็มกระตา
อืม แข็งเต็มจ้า
อืม
มันจะเห็นลง
พูดนะ
ไปครับพี่น้องนี่พี่น้องเบิ้ง ปลาครับ เลาะไปเสียเป็นภูเขาแบบสั้นลงไป
ไอ้ตัวนั้นดีกว่าไม่ค่อยออก
ไปครับนี่ครับเห็ดพี่น้องโอ้เห็ดกอใหญ่
นี่พี่น้องจะเอาไปลดกันค่ะมึงดูพี่น้องตอนสอนว่าเนี่ยอยากได้จะกุ้มนี่เนาะ
อืม
เห็ดกอยักษ์ อ่าเนี่ย
อืม ไปครับของเขา
เล็มเล็มเอาค่ะมันก็ได้ซ้ำๆกันเนี่ยแหละพี่น้อง
ไปครับ
ไปค่ะลุยต่อปลาไหม อื
เห็ดจังนี้คือ
มยังไงเธอ
คนใหญ่ดีเนาะ
โอ้ยกำลังงามเนาะในสนีหมดเนาะเธอเนาะ เห็ดคาเห็ดกุนโคกนั่นแหละค่ะพุ่นนะดอกกำลังงามงามอืมดอกนี้ดูพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้เธอ เห็นหลังงูกยักษ์ค่ะ พุ่นน่ะเห็นอีกนี่เนาะเธอเนาะพุ่นน่ะพี่น้องเมื่อนี้
อืมดอกใหญ่ดี
กำลังตุ่มๆอีกเด้ปะเนี่ย
นี่
เอาไว้รดน้ำเด้อค่ะเห็ดนะ เบิ่งไข่เป็นก้อน
เดี๋ยวซีมันกันครับ มีอยู่เนาะ
อืมออกดอกเดียวอีดีล่ะ ดูดิ
นี่พี่น้อง
มึงดอกเดียวค่ะ
ซ้อนไหลครับ
อืดอืดอืด
ใส่ไปตองเข้าไป ตาประมาณนะตานี่
ตามประมาณสิ
ตาไม่ ตาไม่ไปดีครับ ซ้อมเห็ด พี่น้องมันก็ไม่เก็บไรครับ
ก็มาเก็บอยู่ที่หน่อยให้ตามไปกันเลย
อืม
อืม แต่หวานนี่นะ สนเอานี่ออกนะครับเมนสเนี่ย เนาะเธอว่าปะ
โอ้ดอกนี่
<laughs>
นี่ดี ไข่ห่านบ่เหรอ
บอลนี่มันไก่ไข่ห่านแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ อืม เนี่ยเสีย เพิ่นหักนี่เนี่ยเธอเบิ่งจะเห็ดให้เบิ่งวิธีเก็บเห็ดเนาะค่ะแต่เสริมเห็นเพิ่นเห็นใน YouTube นะ นี่ ตัดออกเลยเธอ
อืม
โอ้ย
ใคร ห่างหายกันเก็บแล้วหกโดนแล้วบ่เหรอ
ไม่ได้เก็บโดนละค่ะ จังว่าเสริมว่ามือนี่อยากม้าหลาย ตื่นแต่เด็กๆปุ่นได้ค่ะ อยากม้าแหง อืม นี่มันเก็บแบบนี้ล่ะเป็นเห็นในคลิป นี่พูด
อืมดอกงาม
ยังไม่ได้เห่าหลายเนาะมันบานเนาะเธอเนาะ
บานพอดีบานมัน
อืม
เรื่องนั้นนี่บานออกแค่นี้นี่ดอกยังไงแค่นี้
คันรุ่นนี่บานเปล่าโอ้เต็มกับตาเนี่ย <coughs>
อืมนี่ตัวดอก
วิธีเก็บเห็ด วิธีถนอมเห็ดบานเนาะค่ะ ไปแบบนี้ เอา นี่จะขอ อันนี้ก็แม่นเห็ดแล้วเนาะเธอเนาะ อยู่น้ำกันหมด
นี่
เห็ดละโงกขาวค่ะ อันสอนพี่น้องเพิ่นอยู่พูดว่าเพิ่นได้เก็บหลายๆเนาะ เอาเราบ่เคยเก็บเห็ดละโงกเด้อค่ะทุกผู้ชมนะ แต่มาเก็บอย่างอื่นเนี่ย ก็มาอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้เก็บเห็ดละโงกค่ะ อืม อืม เอา ขาก็เป็นจะเสียอยู่ดอกเธอ สีเหลืองก็ลายอยู่ดิ นะ นะ
อืม
เดี๋ยวละหมดละไปเถอะ
แมงลุม
ซึ่งมีเห็ดก้นโคกเอาไปติ่งกันก็ว่าเป็นยังไงค่ะ
นี่เดือกเหลืองอันนี้
สีเหลืองมันน่ะ นี่นะ สีเหลืองนี่เบิ้งง่ายเลยค่ะมันเสริมน้ำมันเก็บนี่สีเหลืองหน่อยเนาะ
หมูดอกหมูแรกพอดีเนาะ
เบิ้งง่าย มีเห็ดขอน อืม อืม พอได้เก่งบ้าใช่ป่ะ
ได้อยู่พุ่น
คุณน่ะ
ทั้งลุมอีกพุ่นนี่
เดี๋ยววันนี้มันออกมาไว้พี่
เอาไข่ดิ
นี่งามนี่นั่นเนาะ ไข่
นี่ไข่
อันนี้ก็เป็นไข่
นี่ไข่เนี่ยหนึ่งอยู่ลุมพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พุ่น
นี่ออกกัน โอ้ย <laughs> ขาปุดขากันยังปุดปุดดีอยู่ดิ สีเหลืองเอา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 
อืมเฮ็ดแห้งไร <laughs> โอ้ยคือเห็ดปวกตาบนี่เนาะ
โอ้ย เนาะ สีเหลืองนี่คือ
นี่ไข่กลมๆอยู่หม้องเขาเลย
อืม พอได้เก่งอยู่ค่ะ นี่เนาะเด้งสี่หมดสั้นไข่
อืมนั่นนะงาม
หรือเพิ่นก็จะมาเก็บเด็กก็เฮาอีกเพิ่นบ่ล่ะ
เพิ่นมาแต่
หรือเพิ่นมาไต่เอาบ่
เพิ่นมาไต่เอามันสิเห็นดีกว่า
ไปบ้านเพิ่นน่ะ หมาไก่ไก่ได้ข้ามมือนี่
เพิ่นมาฮอดเราเฮาหนีเออเฮามาฮอดเพิ่นหนีนะ เพิ่นมาแต่เด็ก
คุณน่ะ อืม นี่มา อืม อืม
อืมได้หลายดีเนาะ
หลายโยแยกอันนี้เห็ดนี่ออกกัน เมื่อละไปเถอะนี่เด้ อันนี้เห็ดดิน
ดิน
เมื่อละ
เดี๋ยวละเด้ครับ
ตัวนี้จังไดกับว่าแตกเนี่ยพี่น้อง
เนี่ย
นี่หาเห็ดหาดด้วยเนี่ยค่ะ เห็ดหาดแต่ว่าเป็นนันดอกบ้านนั้นซื้อๆนี่เห็ดก้นโคกหมดเลยเนี่ย เห็ดนาลงหรือเห็ดก้นโคกเนาะค่ะ หอมหอมนี่ มีเอกลักษณ์อีดีเด้ นี่นะได้ซ้ำดอกนึงเนี่ยเกือบลืม เนี่ย สวย งาม อันนี้ก็เห็ดกินได้เด้แต่ว่าจำซื้อไม่ได้ได้ค่ะเห็ดชนิดนี้ อืม นี่ค่ะผลงานเฮามื้อนี้เนาะค่ะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะทั้งเห็ดละโงกกระตานี่ละกะอันนี้เห็ดก้นโคกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้สักนี้เนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจนะแม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเดี๋ยวกสิพาพี่น้องลองลงไปนี่กสิกลับอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเหตุเพิ่นยังบ่เหิงเนาะค่ะนั่นเองก็ฝากเป็นกำลังใจนะแม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องนะคะ